เทศบาลนครแม่สอดออกล้างตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดเพื่อความสะอาดปลอดภัยตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีมอบหมายสั่งการให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาการรองปลัดและนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและพนักงานคลีนไซเคิลร่วมกันทำการกวาดล้างทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดหรือตลาดสดสีมอยโดยทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและพนักงานคลีนไซเคิลได้ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณแผงขายสินค้าชั้นวางสิ่งของทางเดินจับจ่ายสินค้าพืชผักสวนครัวอาหารสดอาหารแห้งและจะร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดหรือตลาดสดสีมอยเป็นประจำอย่างต่อเนื่องวันนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลได้นำรถน้ำดำเนินการฉีดพ่นล้างในตลาดสดพร้อมพนักงานบริษัทคลีนไซเคิลทำความสะอาดกวาดล้างทางเดินแผงวางสินค้าจากนั้นเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบทั้งหมดให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคต่างๆและหน้าเดินจับจ่ายใช้สอยทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี